เอาดึกเข้าตาจะเป็นจังไดอะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้องมาตัดมากินตำซั่วหมึกกระดองเด้อจ้าพี่น้องเอเป็ดอาดปาดพี่น้องเนี่ยผักกะผักคะน้าต้นคะน้าใหญ่เด้อพี่น้องนี่หน่อไม้ฝรั่งแคบหมูจ้าพี่น้องมา ขอกินข้าวเหนียวก็น้ำพอ อืม หน่อไม้ฝรั่ง อยากกินตั้งนานแล้วอันนี้ มันบ่มีหายาก อืม อืม
เน่าไม่ต้องกิน
แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่แคบหมูพร้อมอืม ใส่หลายๆให้พี่น้องอยากนำ เข้าปากได้บ่ อืม อืม ครับ อืม พัน พันอันนี้ ดึกเข้าตาได้ เอาดึกเข้าตาจะเป็นจังไดอะ ถั่ว อืมถั่วปลาหมึก อย่านะ อืม แซ่บ อืม หล่น กินอย่างนี้แหละ อืม แบบ อืม อืม เผ็ดพี่น้องเอ้ยลากันด้วยจ้ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้บ่มันอ่ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า